ไปต่อกันเลยนะคะกับทางฝั่งของเกาหลีกันอยู่นะคะฮิมชานค่ะล่าสุดนะคะมันมีความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีที่เขานั้นไปล่วงละเมิดทางเพศหญิงสาวค่ะ
ครับ
ในวันนี้นะคะทางสำนักงานตำรวจยองซานนะคะในกรุงโซลค่ะได้ยืนยันแล้วนะคะว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ดูแลคดีล่วงละเมิดทางเพศผู้หญิงสองคนของฮิมชานอดีตสมาชิกวง บีเอพี ได้ส่งสำนวนสั่งฟ้องนะคะไปให้ทางอัยการเป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่วันที่แปดกรกฎาคมที่ผ่านมาหลังจากที่ได้มีการทำการสืบสวนคดีนะคะจากพยานแวดล้อมหลายๆด้านไปจนถึงพยานวัตถุอย่างกล้องวงจรปิดด้วย ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะต้องการสรุปคดีให้สำนวนคดีนั้นมีความยุติธรรมมากที่สุดเพื่อให้การพิจารณาคดีในชั้นศาลนั้นมีความเป็นธรรมต่อทุกๆฝ่ายส่วนรายละเอียดของคดีนี้นะคะเริ่มจากการที่มีผู้หญิงจำนวนสองคนก็ได้ฟ้องร้องต่อศาลว่าพวกเธอนั้นถูกฮิมชานล่วงละเมิดทางเพศในช่วงกลางเดือนเมษายนที่ผ่านมาซึ่งนอกจากคดีนี้แล้วนะคะฮิมชานก็ยังมีส่วนเกี่ยวข้องในคดีกระทำความรุนแรงทางเพศผู้หญิงในวัย ยี่สิบ ปีคนหนึ่งในปี สองพันสิบแปด อีกด้วย โดยในคดีนี้นะคะทางศาลได้ตัดสินค่ะว่าฮิมชานนั้นมีความผิดจริงแล้วก็ได้ตัดสินให้ฮิมชานนั้นรับโทษจำคุกเป็นเวลากว่า สิบ เดือนและต้องเข้าคอร์สบำบัดความรุนแรงทางเพศเป็นเวลากว่า สี่สิบ ชั่วโมงด้วยค่ะ ย้อนไปในปี
ครับ
หกสิบเอ็ด นะคะฮิมชานเขาเคยปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเลยนะเขาบอกว่าเขาไม่เคยล่วงละเมิดผู้หญิงคือเป็นการที่ตกลงปลงใจทั้งสองฝ่ายนะคะทั้งคู่เนี่ยมีความสนใจกันละกันแต่สุดท้ายเขาก็มายอมรับผิดทั้งหมดเลยนะคะในปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับ
ทำเอาแฟนคลับนี่ช็อกไปตามๆกันเดี๋ยวเรามาดูคดีนี้กันต่อว่าจะจบลงอย่างไร
ครับผมผิดถูกก็ว่ากันไปตามนั้นเนาะตามพยานหลักฐานต่างๆ
อืม